ลูกขอบคุณพระองค์และฝากมอบการแบ่งปันเทศนาในเช้านี้ไว้ในพระหัตถ์ของพระองค์ในพระนามองค์พระเยซูคริสต์อาเมนค่ะ อาเมนค่ะพี่น้องนี้ก็ขอบคุณพระเจ้านะคะรู้สึกตื่นเต้นมากๆนะคะพี่น้องทุกครั้งที่ได้ มาเทศนานะคะสำหรับคำเทศนาในเช้านี้นะคะ ซีรีส์ในเช้าวันนี้นะคะพี่น้อง คำเทศนาชื่อว่า ท่านเป็นดินชนิดไหนนะคะ ท่านเป็นดินชนิดไหนนะคะวันนี้เรามาดูพระวจนะคำนะคะในพระธรรมมาระโกนะคะพี่น้องพระธรรมมาระโกบทที่4ข้อที่1ถึงข้อที่9นะคะข้อที่1ถึงข้อที่9พระวจนะคำบอกว่าแล้วพระองค์ทรงสั่งสอนที่ฝั่งทะเลอีก ประชาชนเป็นอันมากพากันมาหาพระองค์เหตุฉะนั้นพระองค์จึงได้เสด็จลงไปประทับในเรือที่ทะเลและประชาชนอยู่บนฝั่ง พระองค์จึงตรัสสั่งสอนเขาทั้งหลายประการเป็นคำอุปมาและในการสอนนั้นพระองค์ตรัสแก่เขาว่า จงฟังเถิดมีคนหนึ่งออกไปหว่านพืชและเมื่อเขาหว่านเมล็ดพืชก็ตกตามหนทางบ้างแล้วนกก็มากินเสีย บางก็ตกที่ซึ่งมีพื้นหินมีดินน้อย จึงงอกขึ้นโดยเร็วแต่เพราะดินไม่ลึก แต่เมื่อแดดจัดแดดก็แผดเผาและรากไม่มีจึงเหี่ยวไป บางก็ตกกลางต้นหนาม ต้นหนามก็งอกขึ้นปกคลุมเสียจึงไม่เกิดผลบางก็ตกที่ดินดีแล้วงอกงามเจริญขึ้นเกิดผล30เท่าบ้าง60เท่าบ้าง100เท่าบ้างแล้วพระองค์ตรัสแก่เขาว่าใครมีหูจงฟังเถิด เอเมนนะคะในพระธรรมมาระโกบทที่4ข้อที่1ถึงข้อที่9นะคะ พระวจนะคำตอนนี้นะคะพี่น้อง เป็นคำอุปมานะคะ เป็นคำอุปมาของพระเยซูนะคะพระเยซูคริสต์นะคะ พี่น้องคะ ข้าพเจ้ายกพระวจนะคำในตอนนี้มาเพื่อที่อยากให้พี่น้องเนี่ยนะคะได้เข้าใจถึง การสอนของพระเยซูใช่ไหมคะว่าเดือนนี้พี่น้องเป็นเดือนใหม่เริ่มต้นเดือนใหม่ใช่ไหมคะเดือนมิถุนายนนะคะเพราะฉะนั้นพี่น้องวันนี้ต้นเดือนเรามาพิจารณาดูตัวเรานะคะจิตใจของเราว่าเดือนนี้ต้นเดือนนี้ พระเจ้าอยากให้เราใคร่ครวญว่าเราเป็นดินชนิดไหนเรามีหัวใจแบบไหนที่เราอยู่กับพระเจ้านะคะเพราะฉะนั้นนะคะพี่น้องสำหรับคริสเตียนแล้วเนี่ยพระเยซูนะคะพระองค์ มีวิธีการสอนของพระองค์นะคะในยุคที่พระเยซูเนี่ยในพระธรรมตอนนี้เป็นช่วงที่พระเยซูใช่ไหมคะกำลังสอนคำอุปมานะคะและพระองค์ก็มีวิธีในการสอนก็คือบางครั้งพระองค์ก็สอนประชาชนโดยการพูดตรงๆใช่ไหมคะบางครั้งพระองค์มีพระวจนะบอกว่าจงกลับใจเสียใหม่ใช่ไหมคะแต่ในพระธรรมตอนนี้เป็นช่วงเวลาที่ตอนนั้นเนี่ยพระเยซูอยู่บนเรือใช่ไหมคะแล้วพระองค์ก็ตรัสกับประชาชนประชาชนได้ยินเรื่องราวของพระเยซูแล้วนะคะว่าพระองค์ทรงทำการอัศจรรย์พระองค์ทรงเป็นองค์อัศจรรย์แต่ว่าพี่น้องคะตอนนี้นะคะเป็นตอนที่พระเยซูทำไมพระองค์จึงพูดคำอุปมา ทำไมเพราะว่าพระเยซูนะคะต้องการที่จะให้เราได้เปรียบเทียบนะคะเพราะว่ามนุษย์ เราแต่ละคนเวลาที่เราฟังพระวจนะคำของพระเจ้าบางครั้งเนี่ยเวลาที่ใครมาบอกให้เรากลับใจ มันก็อาจจะตรงไปใช่ไหมคะแต่ในความเป็นจริงบางครั้งเนี่ยการฟังของเราเราก็อยากที่จะฟังคำอุปมาเพื่อที่จะเปรียบเทียบให้เราได้เข้าใจว่าพระเจ้ากำลังสอนอะไรเราพระเยซูนะคะพระองค์น่ารักพระองค์ฉลาดและพระองค์ทรงมีวิธีการสอนสาวกและสอนประชาชนในอีกรูปแบบหนึ่งพระองค์จึงพูดถึงคำอุปมานะคะตรงนี้นะคะพี่น้องข้าพเจ้า อยากจะนำพี่น้องที่จะมาศึกษาแล้วก็มาทำความเข้าใจว่าพระเจ้ากำลังจะบอกอะไรเรานะคะว่าเราเป็นดินประเภทไหนนะคะเรามาดูกันนะคะพี่น้อง ผู้หว่านนะคะในที่นี้เนี่ยที่พระเจ้าบอกว่า ผู้หว่านเมล็ดหมายถึงใครผู้หว่านหมายถึงผู้เทศนาผู้รับใช้พระเจ้าหรือว่าครูที่สอนนะคะและเมล็ดพืชนะคะที่พระองค์บอกเนี่ยหมายถึงพระวจนะคำของพระเจ้านะคะ เมล็ดพืชหมายถึงพระวจนะคำของพระเจ้าและดินใช่ไหมคะดินที่กำลังพูดถึงเนี่ยคือตัวเรานะคะคือเราทุกคนเป็นดินใช่ไหมคะ พี่น้องลองนึกภาพตอนเวลาที่เราเนี่ยไปต่างจังหวัดเราจะเห็นคนปลูกข้าวใช่ไหมคะ ชาวนาปลูกข้าวเขาต้องเตรียมหน้าดินไหมคะพี่น้องเตรียมใช่ไหมคะเขาจะต้องเตรียมหน้าดินในการที่เขาจะปลูกข้าวใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นเนี่ยคำอุปมาตรงนี้นะพระองค์ต้องการช่วยให้เรานะคะเข้าใจตัวเราเองเพื่อที่เราจะรู้ว่าเราเป็นดินประเภทไหนเรามีหัวใจประเภทไหนนะคะเรามาดูกันว่ามีดิน4ประเภทนะคะดินในประเภทที่1นะคะพี่น้องพระเจ้ายกประเภทดินประเภทที่1ก็คือ ในข้อที่3นะคะบอกว่า จงฟังเถิดมีคนออกไปหว่านพืชและข้อที่4เมื่อเขาหว่านเมล็ดก็ตกตามหนทางบ้างแล้วนกก็มากินเสียหมายความว่าอะไรคะ ดินประเภทที่1หมายถึง ดินที่ตกตามทางใช่ไหมพี่น้องเคยเห็นข้างทางไหมคะเวลาที่เราเดินอยู่ข้างทางใช่ไหมคะมันจะเป็นดินที่แข็งๆใช่ไหมคะก็เปรียบเสมือน หัวใจที่แข็งกระด้างนะคะพี่น้องเป็นดินประเภทที่หัวใจเนี่ยแข็งกระด้างนะคะพระเจ้าพระวจนะคำพระเจ้าบอกว่าแล้วนกก็มากินเสียใช่ไหมคะแล้วในพระธรรมมัทธิวนะคะก็ได้พูดถึงดินประเภทนี้ด้วยนะคะว่าดินที่ตกตามทางเนี่ยพี่น้อง เวลาพี่น้องนึกภาพว่าพี่น้องเดินไปตามทางดินประเภทนี้ ส่วนใหญ่เนี่ยเมล็ดมันจะขึ้นไม่ค่อยได้ใช่ไหมคะหรือดอกไม้ตามทางมันจะขึ้นได้ยากถูกต้องไหมคะเพราะว่ามันเป็นดินที่เป็นตามทางแล้วมันก็จะมี หินแข็งๆด้วยใช่ไหมคะเขาเรียกว่าเป็นหัวใจเปรียบเสมือนดินเปรียบเสมือนหัวใจนะคะของผู้ที่รับพระวจนะคำพระเจ้าเปรียบดินประเภทแรกว่าเป็นดินที่แข็งๆนะคะแข็งกระด้างนะคะหมายถึงมีใจที่แข็งกระด้างนะคะเพราะฉะนั้นนะคะพี่น้อง คริสเตียนประเภทนี้นะคะคริสเตียนประเภทนี้นะคะจะเป็นคริสเตียนที่มีค่านิยมก็คือเขาอาจจะยังมีติดกระแสของโลกนะคะเปรียบเสมือนเป็นหัวใจที่ยังหินอยู่อ่ะพอเวลาได้ยินพระวจนะคำของพระเจ้าก็คือฉันไม่รับอ่ะนะคะเป็นหัวใจที่แข็งกระด้างนะคะพอได้ยินคำสอนหรือว่าผู้เทศนาสอนอย่างเงี้ยค่ะเขาไม่รับนะคะนี่คือดินประเภทแรกที่พระเจ้านะคะได้อธิบายไว้นะคะเพราะฉะนั้นนะคะพี่น้อง ถ้าเปรียบเทียบกับพฤติกรรมของคนในยุคนี้นะคะก็เปรียบเสมือนว่าเวลาที่อาจารย์สอนเราอย่างเงี้ยค่ะและเราไม่สนใจอ่ะเราไปสนใจอย่างอื่นนะคะก็เปรียบเสมือนดินประเภทนี้พี่น้องแล้วนกมันก็มาฉกไปใช่ไหมคะมารซาตานมันก็มาฉกชิงเอาพระวจนะคำของท่านนะไปเพราะบางครั้งพระเจ้ากำลังพูดกับท่านอยู่บางครั้งพระเจ้ากำลังคุยกับท่านอยู่แต่ท่านไม่ตั้งใจฟัง ใช่ไหมคะท่านไม่ตั้งใจฟังผู้เทศนาท่านไม่ตั้งใจฟังอาจารย์ที่เขากำลังสอนท่านอยู่นะคะใจแบบนั้นเขาเรียกว่าใจแข็งกระด้างนะคะเพราะฉะนั้นนะคะพี่น้อง ให้เรานะคะอย่ามีหัวใจแข็งกระด้างแบบนั้นบอกคนข้างๆนะคะอย่ามีใจแข็งกระด้าง อาเมนค่ะอย่ามีใจแข็งกระด้างนะคะพี่น้องเพราะว่าชีวิตของเราอ่ะมันก็ไม่เปลี่ยนนะคะชีวิตของท่านมันก็ไม่เปลี่ยนหรอกท่านก็อยู่ที่เดิมอยู่ยังไงมันก็อยู่อย่างนั้นนะคะเพราะฉะนั้นพี่น้อง ใน2โครินธ์บทที่6ข้อ11 12ก็พูดถึงชาวโครินธ์เหมือนกันนะคะพระวจนะก็พูดถึงชาวโครินธ์ว่าชาวโครินธ์อ่ะ ปิดใจให้กับพระวจนะคำพระเจ้านะคะ ชาวโครินธ์เอ๋ยอันนี้อาจารย์เปาโลเขียนเอาไว้นะคะในพระธรรมบอกว่าชาวโครินธ์เอ๋ยเราพูดกับท่านทั้งหลายอย่างไม่ปิดบังเลยและใจของเราก็เปิดกว้างต่อพวกท่านเราไม่ได้ปิดใจต่อพวกท่านแต่ความรู้สึกของท่านต่างหากที่เป็นฝ่ายปิด เอเมนไหมคะ ชัดเจนนะคะพี่น้องทำไมคริสเตียนบางคนจึงไม่เติบโตทำไมคริสเตียนบางคนชีวิตถึงไม่เปลี่ยนนะคะพี่น้องเพราะว่าตัวเขาเองที่ไม่เปิดรับพระวจนะคำของพระเจ้า นะคะพระวจนะคำบอกชัดเจนนะคะเพราะฉะนั้นพี่น้องวันนี้นะข้าพเจ้าหนุนใจนะคะพี่น้องว่าเราจะต้องเปิดใจให้กับพระเจ้านะคะไม่ว่าชีวิตเราจะเกิดอะไรขึ้นก็ตามนะคะอันนี้คือดินประเภทที่1นะคะพี่น้องและดินประเภทที่2นะคะดินประเภทที่2นะคะในพระวจนะคำพระเจ้าในข้อที่5บอกว่า บ้างก็ตกที่ซึ่งมีพื้นหินมี เนื้อดินแต่น้อยพี่น้องเป็นดินแต่มีเนื้อดินแต่น้อยนะคะมันมีดินนั่นแหละแต่เป็นเนื้อดินแต่น้อยนะคะดินประเภทนี้นะคะงอกขึ้นเร็วนะคะเพราะดินไม่ลึกมากนะคะมีดินบ้างนะคะแต่เมื่อแดดมาใช่ไหมคะแดดมัน พอมันกำลังขึ้นเป็นต้นใช่ไหมคะพอเจอแสงแดดพี่น้องมันก็เหี่ยวไปเพราะว่ารากมันไม่หยั่งลึกลงไปนะคะดินประเภทที่สองนี้นะคะเปรียบเสมือนหัวใจนะคะหัวใจที่อะไรคะพี่น้องตื้นเขินนะคะเปรียบเสมือนใจที่มีความตื้นเขินเพราะว่า ดินที่มีหินพี่น้องนึกภาพนะคะ ในสวนใช่ไหมคะถ้าเรามีดินที่มันผสมกับหินเนี่ยเวลาที่เราปลูกอะไรลงไปใช่ไหมพี่น้องมันจะปลูกได้แค่ขึ้นได้สักพักหนึ่งใช่ไหมคะเพราะว่ารากเนี่ยมันหยั่งลึกลงไปในชั้นดินดานไม่ได้เพราะว่ามันมีหินใช่ไหมคะอยู่ใต้นั้นด้วยนะคะเพราะฉะนั้นเปรียบเสมือนนะคะ หัวใจแบบนี้ก็คือพอเป็นหัวใจที่รับพระวจนะนะคะอาจจะเป็นคนที่รับพระวจนะคำพระเจ้าแล้วร้อนรนในการรับใช้พระเจ้าหรือเป็นคนที่รับพระวจนะแล้วแบบตื่นเต้นใช่ไหมคะแต่ว่าพี่น้อง คริสเตียนจำนวนมากนะคะก็มีลักษณะแบบนี้เหมือนกันหมายความว่า มันก็เติบโตนั่นแหละแต่มันเติบโตได้แค่แป๊บเดียวเมื่อเจอแสงแดดหมายความว่าอะไรคะแสงแดดเปรียบเสมือนอุปสรรค อุปสรรคที่เราเจอใช่ไหมคะถ้าเราเจออุปสรรค เราบางคนคริสเตียนบางคนก็หยุด ในการรับใช้พระเจ้าหรือบางคนสะดุดนะคะหรือบางคนถ้าพระเจ้าไม่ตอบคำอธิษฐานของท่านท่านก็ไม่อยากทำนะคะนึกภาพออกไหมคะพี่น้อง มันเป็นใจที่ตื้นเขินมาก ก็รักพระเจ้าก็มาคริสตจักรนั่นแหละแต่พอเจอ พระเจ้าไม่ตอบคำอธิษฐานในสัปดาห์นี้ล่ะ ทำไมลูกขอแล้วทำไมพระเจ้าไม่ให้ใช่ไหมคะเจอการทดสอบเข้ามา แล้วรู้สึกว่า ไม่อยากมาคริสตจักรแล้วขออยู่บ้านอย่างเงี้ยค่ะพี่น้อง ดินประเภทนี้นะคะดินประเภทที่2นะคะก็คือมีใจที่ ตื้นเขินกับพระเจ้านะคะบอกคนข้างๆนะคะว่าอย่ามีใจที่ตื้นเขิน นะคะเพราะฉะนั้นนะคะพี่น้องเราต้องเป็นคริสเตียนที่หยั่งรากลงลึกนะคะเราจะมาดูว่า คริสเตียนแบบไหนนะคะดินแบบไหนที่พระเจ้าชอบนะคะมีในประการที่4นะคะพี่น้องอันนี้ประการที่2นะคะก็คือคนประเภทนี้นะคะจะเอาแต่พระพรเท่านั้นนะคะเมื่อเจอบททดสอบ นะคะก็ไม่เอาแล้วนะคะคนประเภทนี้คริสเตียนประเภทนี้หรือผู้เชื่อประเภทนี้มาแป๊บๆก็หายไปนะคะสังเกตได้ง่ายๆนะคะพี่น้องเพราะฉะนั้นให้เราใคร่ครวญตัวเราเองนะคะว่าเราเป็นคริสเตียนประเภทไหนนะคะพี่น้องวันนี้ให้เราใคร่ครวญตัวเรานะคะว่าเราเป็นคริสเตียนประเภทไหนนะคะขอให้เรานะคะที่จะเป็นคริสเตียนที่ร้อนรนในการรับใช้พระเจ้าจริงจังอดทนนะคะบากบั่นมุ่งไปพี่น้องแม้พระเจ้าไม่ตอบคำอธิษฐานนะคะให้เราอดทนเอเมนไหมคะเอเมนนะคะแล้วก็ประเภทที่3ค่ะพี่น้อง ดินประเภทที่3นะคะ พระวจนะคำบอกว่าบ้างก็ตกกลางต้นหนามต้นหนามก็งอกขึ้นปกคลุมเสียจึงไม่เกิดผลใช่ไหมคะหมายความว่า ดินใช่ไหมคะเป็นดินที่มีต้นหนามแทรกอยู่นะคะพี่น้องลองนึกภาพดินที่มีต้นหนามที่มันมาปกคลุมพื้นดินอะเยอะๆนะคะและในมัทธิวบทที่13ข้อ22นะคะพระวจนะบอกว่า พืชซึ่งหว่านกลางหนามนั้นได้แก่บุคคลที่ได้ฟังพระวจนะพระเจ้าแล้ว กังวลตามธรรมชาติของโลกนะคะและลุ่มหลงในทรัพย์สมบัตินะคะจึงไม่เกิดผลนะ หนามเปรียบเสมือนอะไรพี่น้องนึกภาพออกไหมหนามเปรียบเสมือนโลกนี้ใช่ไหมคะความกังวลความกลัวของเราที่เรายังมีอยู่ในจิตใจของเราใช่ไหมคะเมื่อพระเจ้าหว่านพระวจนะเมื่อพระเจ้าเข้ามาทำงานในชีวิตของเราแต่ เรายังมีความกังวลเรายังมีความกลัวใช่ไหมคะมันคือ หนามที่มันทิ่มแทงในชีวิตของเรานะคะเพราะฉะนั้นนะคะพี่น้อง ใจแบบนี้เป็นใจที่หมกมุ่นอยู่กับ ความต้องการของตัวเองหมกมุ่นอยู่กับ อะไรที่เกี่ยวกับตัวเองอะค่ะพี่น้องกังวลไปทุกเรื่องนะคะไม่ไว้วางใจในพระเจ้านะคะ ใจแบบนี้เป็นใจที่กังวลมากๆนะคะเพราะฉะนั้นนะคะพี่น้อง มันมีหลายอย่างนะคะที่ปกคลุมความคิดของเราในสังคมปัจจุบันนี้นะคะพี่น้อง สังคมปัจจุบันนี้จะล่อลวงจะคอยบอกกับพี่น้องเวลาที่พี่น้องอ่าน Facebook อ่าน TikTok หรืออ่าน Instagram มันจะคอยนะคะมารซาตานมีหน้าที่ทำอะไรมีหน้าที่ทำให้คนของพระเจ้าอ่ะเข้าไปอ่านเกี่ยวกับพวก นักเขียนต่างๆที่ไม่ได้มาจากพระเจ้าเป็นนักเขียนที่เป็น เขาเรียกว่าเป็นอินฟลูเอนเซอร์ต่างๆใช่ไหมคะที่จะใส่ความคิดให้กับเราว่าเราต้องพึ่งพาตัวเองเราต้องเป็นศูนย์กลางใช่ไหมคะสิ่งพวกนี้พี่น้องมันจะเป็นหนามในชีวิตของเรานะคะเพราะฉะนั้นนะพี่น้องถ้าเรานะคะไปอ่านสิ่งพวกนั้นเราไปสนใจกับมนุษย์ที่เขาใส่ความคิดแบบนั้นให้กับเรามันจะอันตรายมากๆนะคะเพราะว่าสังคมสอนให้เราอะไรคะ เข้าไปอ่านดึงเราออกจากพระเจ้าเพื่อให้เราไปฟังพวกเขาใช่ไหมคะแล้วเราเอาตัวเราเป็นจุดศูนย์กลางเราไม่ได้เอาพระเจ้าเป็นจุดศูนย์กลางนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ย ความคิดของคนที่มีใจประเภทนี้นะคะก็คือจะทำให้เขาเนี่ยวิตกกังวลตามสถานการณ์ของโลกนะคะและ เขาเรียกว่าเป็นห่วงเขาเรียกว่ามันมีความห่วงมนุษย์มันมีความห่วงสิ่งต่างๆรอบข้างตลอดเวลานะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยพี่น้อง ตรงนี้นะคะมันคือสิ่งที่มารซาตานเนี่ยมันพยายามกุมจิตใจเราให้เราอะ กังวลเกี่ยวกับครอบครัวกังวลเกี่ยวกับการงานของเรากังวลเกี่ยวกับความสัมพันธ์ที่เราจะต้องเผชิญนะคะเพราะฉะนั้นดินประเภทที่3เป็นดินที่มีใจกังวลนะคะบอกคนข้างๆว่าอย่ามีใจกังวล เอเมนนะคะพี่น้องอย่ามีใจกังวลนะ ให้ใจของเรานะคะพี่น้องฝากไว้กับพระเจ้านะคะเพราะฉะนั้นนะคะพี่น้องถ้าเรานะไม่เฝ้าเดี่ยวเราไม่อ่านพระคัมภีร์ เราก็จะรับวัฒนธรรมของโลกเข้ามาแต่ถ้าเราเฝ้าเดี่ยวเราอ่านพระวจนะคำของพระเจ้าเราจะรับวัฒนธรรมของพระเจ้าเข้ามาในชีวิตของเรามากขึ้นเอเมนไหมคะเพราะฉะนั้นนะคะถ้าพี่น้องหว่านฝ่ายเนื้อหนังพี่น้องก็เก็บเกี่ยวเนื้อหนัง จิตวิญญาณของพี่น้องก็จะตายลงไปเรื่อยๆตายลงไปเรื่อยๆพี่น้องก็จะไม่มีสันติสุขนะคะแต่ถ้าพี่น้องเก็บเกี่ยวพระวจนะคำของพระเจ้าพี่น้องอ่านพระวจนะรับพระวจนะคำพระเจ้านมัสการพระองค์พี่น้องก็รับฝ่าย วิญญาณใช่ไหมคะจิตวิญญาณของพี่น้องก็ได้รับการฟื้นฟูมากขึ้นเอเมนไหมคะเอเมนนะคะเพราะฉะนั้นพี่น้อง ในกาลาเทียบทที่6ข้อที่8บอกว่าผู้ที่หว่านในหญ้าเนื้อหนังของตนก็จะเก็บเกี่ยวความเน่าเปื่อยของเนื้อหนังแต่ผู้ที่หว่านในย่านพระวิญญาณก็จะเก็บเกี่ยวชีวิตนิรันดร์จากพระวิญญาณเอเมนนะคะเพราะฉะนั้นนะคะพี่น้องเราต้องเก็บเกี่ยวในฝ่ายวิญญาณเอเมน เอเมนนะคะแล้วก็ดินประเภทสุดท้ายพี่น้องเป็นดินที่ข้าพเจ้าหนุนใจนะคะว่าพี่น้องต้องเป็นดินประเภทที่4เอเมนไหมคะพี่น้องต้องเป็นดินประเภทที่4ก็คือ ดินดีนะคะเป็นดินที่ดีนะในพระวจนะคำข้อที่8บอกว่าบ้างก็ตกที่ดินดีแล้วงอกงามเจริญขึ้น เกิดผล30เท่าบ้าง60เท่าบ้าง100เท่าบ้างเอเมน นะคะพี่น้องอยากเป็นดินประเภทนี้ไหมคะอยากเราอยากเป็นดินที่ดีเมื่อพระวจนะคำเมื่อพระเจ้าหว่านเมล็ดลงในใจของเราเราอยากจะเกิดผลเอเมนไหมคะเราอยากจะเกิดผลเราอยากจะ เป็นที่พอพระทัยของพระเจ้าเราอยากจะมีชีวิตที่ดีขึ้นเอเมนไหมคะเพราะฉะนั้นนะคะพี่น้อง ดินดีนะคะ ใจของเราต้องไม่สงสัยพี่น้อง ใจเราต้องไม่สงสัยในพระวจนะคำพระเจ้านะคะใจเราเนี่ยต้อง เข้าใจและเราต้องซาบซึ้งในพระวจนะคำของพระเจ้านะคะว่าพระวจนะคำนั้นทรงพลานุภาพและ เต็มเปี่ยมไปด้วยฤทธิ์อำนาจที่สามารถเปลี่ยนแปลงเราได้จริงๆเอเมนไหมคะ พระวจนะคำของพระเจ้าเปลี่ยนแปลงชีวิตเราได้นะคะให้เรามีความเชื่อแบบนั้นเอเมนไหมคะเราจะต้องเป็นดินที่ดีนะคะเปิดใจรับพระวจนะนะคะแม้ว่าวันนี้ชีวิตของเราอ่ะมันยังอาจจะไม่ได้เปลี่ยนแปลงมากใช่ไหมคะแต่เราต้องสัตย์ซื่อนะคะสัตย์ซื่อในการอ่านพระคัมภีร์เราต้องใช้เวลากับพระเจ้าให้มากขึ้นนะคะเพราะว่า สภาพแวดล้อมมันจะเปลี่ยนแปลงได้ยังไงถ้าพี่น้องไม่อธิษฐานนะคะ ที่บ้านเราจะเปลี่ยนแปลงได้ยังไงถ้าเราไม่อธิษฐานชีวิตของเราจะเปลี่ยนแปลงได้ยังไงถ้าเราไม่อธิษฐานกับพระเจ้าเอเมนไหมคะบอกคนข้างๆนะคะว่าอธิษฐานกับพระเจ้า เอเมนนะคะให้เรานะคะพี่น้อง ข้าพเจ้าอยากหนุนใจว่าชีวิตของพี่น้องอะรับการเปลี่ยนแปลงรับการอัศจรรย์ได้นะคะแต่ว่าเราต้องขยันในการอธิษฐานนะคะเพราะฉะนั้น ในข้อสุดท้ายพระเยซูบอกชัดเจนว่า ใครมีหูจงฟังเถิดนะคะใครมีหูจงฟังเถิดนะคะเพราะฉะนั้นพี่น้องคะ มารซาตาน นะคะ มันเป็นตัวพ่อของอะไรคะการโกหกการล่อลวงนะมันก็โกหกท่านทุกวันนะคะว่าท่านเป็นคนที่ใช้การไม่ได้ท่านเป็นคนที่รับใช้พระเจ้าไม่ได้ท่านเป็นคนที่ไม่ดีพอยังไม่เก่งพอ ทำอะไรก็ไม่ได้มันโกหกค่ะพี่น้องเพราะฉะนั้นพี่น้องอย่าฟังมารซาตานเอเมนไหมคะ อะไรที่เป็นสิ่งลบๆอย่าฟังนะคะให้เราคิดบวกนะคะทำในสิ่งที่บวกเอเมนไหมคะและฟังพระวจนะคำของพระเจ้าเยอะๆและนำมาปฏิบัติใช้นะคะ พี่น้องคะดินที่ดีนะคะในประการที่4ข้าพเจ้าหนุนใจนะคะว่า วันนี้นะคะพี่น้องพระเยซูคริสต์นะคะพระองค์ก็เป็นดินประเภทที่4นะคะพระองค์เป็นดินประเภทที่4ถูกต้องไหมคะเพราะว่าพระองค์มาบังเกิดใช่ไหมพระองค์ยอมเสียสละชีวิตของพระองค์เองเพื่อเรานะคะ พระเจ้าบอกให้พระเยซูลงมาบังเกิดเพื่อที่จะไถ่ชีวิตของเรานะคะขอให้เราทุกคนนะคะที่จะ ปฏิบัติตัวเหมือนพระเยซูพระเยซูเป็นแบบอย่างอยู่แล้วนะคะให้เรามีความสุภาพอ่อนน้อมถ่อมตนใช่ไหมคะ และให้เราอธิษฐานกับพระเจ้าพึ่งพาพระเจ้าในทุกๆวันนะคะพี่น้องเพราะว่ายุคนี้นะคะพี่น้องมันเป็นยุคสุดท้ายแล้วจริงๆนะคะสุดท้ายแล้วค่ะพี่น้องข้าพเจ้าให้พี่น้องนะคะใคร่ครวญ ชีวิตของตัวเองนะคะตอบคำถาม ชีวิตของท่านเองนะคะว่าวันนี้ท่านจะอยู่ไปเรื่อยๆหรือท่านอยากจะมีชีวิตที่เปลี่ยนแปลงนะคะก็ให้ท่านใคร่ครวญนะคะกับพระวจนะในวันนี้ว่าพระเจ้าบอกว่าใจของเราเป็นยังไงเราเป็นดินประเภทไหนและเราอยากจะเป็นดินที่ดีได้อย่างไรนะคะเราจะต้องนะคะเปลี่ยนแปลงตัวเราเองนะคะพี่น้องเราต้องรับผิดชอบชีวิตเราเองนะคะเพราะว่าอะไรผู้เทศนาผู้สอนพี่เลี้ยงอ่ะเขามีหน้าที่ในช่วงเวลาหนึ่งเท่านั้นนะคะถ้าหมดวาระของเขาแล้วอ่ะ มันก็คือหมดวาระแต่ชีวิตของท่านมันต้องเดินต่อนะคะชีวิตของท่านต้องเดินต่อท่านต้องตอบคำถามตัวเองว่าชีวิตฉันจะไปทางไหนปีนี้ฉันจะเดินกับพระเจ้ายังไงฉันอยากจะเปลี่ยนงานใหม่ฉันอยากจะมีครอบครัวฉันอยากจะสร้างฐานะให้กับตัวเองนะคะก็พี่น้องก็ตอบคำถามตัวเองนะคะและอธิษฐานกับพระเจ้าเอเมนไหมคะเพราะฉะนั้น พี่น้องคะ เราต้องยอมให้พระองค์พรวนดินรดน้ำ นะคะให้พระเจ้าพรวนดินรดน้ำท่านเพื่อให้ท่านเติบโตนะคะเปิดใจ อย่าปิดใจพี่น้องอย่าปิดใจเพราะปิดไปก็เท่านั้นพอสุดท้ายแล้วชีวิตของท่านก็อาจจะพินาศก็ได้ท่านก็อาจจะไม่ได้ไปสวรรค์ก็ได้ท่านก็อาจจะไม่รอดก็ได้ในวันสุดท้ายนะคะเพราะฉะนั้นนะคะสวรรค์พี่น้องใครๆก็อยากไป แม้ว่าคนไม่เชื่อเขายังแสวงหาที่อยากจะไปสวรรค์ใช่ไหมคะอยากจะไปทำบุญเพื่อที่อะไรสะสมบุญเพื่อที่อยากจะไปสวรรค์เพราะฉะนั้น วันนี้สวรรค์อยู่ใกล้แค่เอื้อมเองพี่น้องเพียงแค่เชื่อในพระเยซูเพียงแค่เชื่อในพระวจนะคำของพระเจ้าเอเมนไหมคะเอเมนนะคะแล้วก็ สุดท้ายแล้วนะคะพี่น้องขอให้พี่น้องนะคะที่จะ เดินหน้ากับพระเจ้านะคะต้นเดือนนะพี่น้องถ้ายังไม่อ่านพระคัมภีร์ก็อ่านพระคัมภีร์นะคะถ้ายังไม่เฝ้าเดี่ยวก็เริ่มต้นตั้งแต่วันนี้นะคะเฝ้าเดี่ยวนะคะอธิษฐานกับพระเจ้านะคะแล้วก็นมัสการพระองค์นะคะกลับไปอ่านพระวจนะคำเยอะๆนะคะและก็ใช้เวลามากขึ้นนะคะพยายามแบ่งเวลาในแต่ละวันให้มันได้นะคะพี่น้องไม่มีใครมาบังคับเราเราต้องบังคับตัวเองเอเมนไหมคะเอเมนนะคะเราขอบคุณพระเจ้าด้วยกันนะคะก็ขอให้ พระคุณและความรักของพระเจ้าในเช้านี้นะคะพี่น้องที่จะช่วยให้พี่น้องเนี่ยได้กลับใจนะคะอะไรที่ยังทำไม่ได้นะคะเริ่มต้นใหม่เอเมนไหมคะเอเมนนะคะเราอธิษฐานพระเจ้าด้วยกันนะคะเราขอบคุณพระเจ้าสำหรับพระวจนะคำพระเจ้าด้วยกันนะคะ